สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะพบกับปิยสมากับตอน8โมงเช้านะคะ ตื่นสายอีกแล้ว <laughs> นอนดึกนะคะ นอนประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ตื่นสายอีกแล้วปิยสมานะคะ เลยไม่ได้ไปใส่บาตรนะคะ ทุกคน ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนที่ได้ใส่บาตรในวันนี้ด้วยนะคะ ทุกคนปุ้ยตื่นสายไงต้องให้แฟนแบบมาเรียก6โมง 6โมงครึ่งเมื่อเช้าตื่น6โมงครึ่งนะคะ ก็รีบออกมาเปิดร้านนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีแชทเด้งเด้งมาว่า <laughs> จะเอากาแฟ 20 กล่องตื่นเลยนะคะ นอกจากสามีจะปลุกแล้วก็จะมีเสียง กาแฟ 20 กล่องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเด้งตัวลุกขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ใครอยาก เป็นนาฬิกาปลุกที่ดีที่สุดเลยนะคะสำหรับใครที่ ตื่นสายนะคะ แล้วก็จะมี แชทเด้งออกมาว่า อุ๊ย กาแฟ 20 กล่องอะไรอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ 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 ดันโพสตัวเองก่อน ดันโพสตัวเองก่อนนะคะ เช้านี้ก็ไปดูไลฟ์สดพี่พรมา แล้วก็ของพี่ฝนยังไม่ได้ไลฟ์ดูนะคะ พี่ฝนก็จะแบบ เดี๋ยวขอดูย้อนหลังนะคะ ทุกคน โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเหยียดขา <laughs> ปวดขานะคะ ขออนุญาตเหยียดขา ปวดขา ปวดขาเกิดจากอะไร เกิดจากปิยสมากินหวานนะคะ ทุกคน นะคะ เห็นไหมสวยป่ะสวยไหมเอาของลูกมาติด <laughs> วันนี้เป็นฝาหลังนะคะ เอาของลูกมาติดแล้วก็ค่ะเงินล้านของปิยสมา อันนี้เป็นพัดนะคะ ทุกคน เป็นพลัดเป็นพลัดนะคะ อยู่ในซองนี่นะคะ อยู่ในซองแล้วก็อันนี้เป็นสวัสดีค่ะ เฮียอันนี้เป็นโปรตีนธรรมดานะคะ อันนี้เป็นโปรตีนพัดที่ต้องทานคู่กัน ทีนี้เมื่อวานปุ้ยไปฟัง นายแพทย์เปี่ยมโชคมานะคะ เรื่องน้ำหยดนะคะ เข้าไปฟังก็แบบสุดยอดมากนะคะ สุดยอดมากจดแบบจดได้ดีมากๆนะคะ จดออกมาดีมากๆน้ำหยดตัวนี้นะคะ ซึ่งวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เขาจะซื้อ ตัวนี้สองห่อนะคะ แล้วก็จะแถม ซื้อวันนี้เป็นโปรวันสุดท้ายนะ ที่จะซื้อตัวนี้สองห่อแล้วแถม น้ำหยดเนี่ย ซึ่งในราคา 1,790 บาทนะคะ ซึ่งโปรเนี้ยจะหมดภายในวันนี้เที่ยงคืนนะคะทุกคน และทีนี้ บอสด้าน่ะบอกว่า จะแถมอะไรนะ เป็นอะไรที่บอสเขาทานอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ออกมาเนาะนะเขาบอกว่าถ้ามีโปรนี้ให้ซื้อโปรนี้ดีกว่ามันคุ้มกว่านะคะ ที่จะออกมาพรุ่งนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นปุ้ยจองพี่ฝนนะคะ พี่ฝนหนูจอง 2 โปรนะคะ 1,790 บาทจอง 2 โปรนะ ของปุ้ย 1 โปรแล้วก็ของน้องฝัน 1 โปรอ่ะทีนี้ยังไม่หยดนะเดี๋ยวจะมาบอกว่า ปุ้ยตั้งหัวข้อว่าคนที่ทานน้ำหยดน่ะทำไมหุ่นถึงลีนเร็ว ตอนแรกปุ้ยไม่รู้นะ เรื่องการทานน้ำหยดว่ามันทานแล้วมันได้อะไร ไม่รู้เลย แต่เห็นพี่ฝนทานแล้วทานบ้าง พี่ฝนบอกว่าอ๋อ ตอนนั้นก็ฟังพี่ฝนมาเนอะว่าเนี่ยสวัสดีค่ะพี่เชอรี่ว่าการที่เราทานอาหารมื้อหนักอะแล้วเราได้น้ำหยดช่วยนะให้ทานหลังอาหารนะคะทุกคนเราทานอาหารมื้อไหน เป็นหลักเลยอย่างเช่นบุฟเฟ่ อะไรอะ พวกชานมไข่มุกพวกของหวานเบเกอรี่อะไรนะหมูย่างอะไรเงี้ยทุกคนอะไรใครที่แบบที่เราแบบทานมื้อหนักๆอะทานมื้อหนักๆอะที่แบบไขมันเยอะๆอะแล้วเมื่อวานใช่ไหมบอสเขาได้ทำการทดลองใช่ไหมคะเดี๋ยวน้องตองเขาจะทำใหม่นะให้มันเป็นแบบ วิชาการมากกว่านี้เมื่อวานบอสเขาแบบกระทันหันนะคะทดลองให้เราดูนะคะเพราะว่าฟังจากนายแพทย์เสร็จแล้วบอสก็มาทดลองให้เราดูเนาะด้วยการพลิกใช้พริกเผากับ อะไรนะ กับน้ำเปล่าแล้วก็น้ำหยดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น ปุ้ยได้ลงคลิปไปแล้วนะทีนี้ นายแพทย์เปี่ยมโชคอ่ะเขาได้เปรียบเทียบว่าทุกคนรู้จักไอ้นี่ไหมทุกคนรู้จัก เครื่องออกกำลังกายที่มันเด้งๆอย่างเงี้ยที่เรายืนแล้วมันก็เด้งสั่นๆๆๆๆอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้น การที่เรากินน้ำหยดอ่ะการที่เรากินน้ำหยด 5-10 หยด ใน1วันเนี่ย 5-10 หยดเนี่ย เหมือนเราอะไปยืนบนเครื่องออกกำลังกายที่มันสั่นๆเนี่ย แล้วเราเปิดแบบแรงๆอ่ะแล้วมันจะทำให้ เครื่องอ่ะมันเขย่าไขมันเราเมื่อเขย่าไขมันเราใช่ไหมพอเขย่าไขมันเราเสร็จอ่ะ ไขมันเรามันก็จะเคลื่อนที่ไงมันไม่อยู่กับที่ไงโอ้เลิศของลูกสาว <laughs> เอาของลูกสาวมาติด <laughs> แล้วทีเนี้ยมีแบบเยอะมากอะไรก็ไม่รู้เนี่ยซื้อมาแล้วก็ไม่เล่นลูกอ่ะเนี่ย ใส่ <laughs> สวยไหมคะทุกคนสวยไหมคะ นั่นแหละนะคะทุกคน <laughs> เอาของลูกมาเล่นนะคะ ทีนี้โอ๊ยโอ๊ยติดเล็บ ติดเล็บผมติดเล็บเนี่ยทุกคนเนี่ยคือการที่เราทานน้ำหยดเนี่ยเหมือนละ5-10 หยดต่อ1วันใช่ไหมไม่ให้ทานเกิน20หยดนะคะเพราะว่าเกิน20หยดไปแล้วอ่ะมันก็ไม่มีผลอะไรนะหมอเคยทาน1วัน60หยดเขาบอกไม่ได้มีผลอะไรมากกว่านั้นเลยไม่มีผลเลยทานได้เต็มที่คือ20หยด <laughs> ค่ะทานได้20หยด คือเหมือนเราไปยืนบนเครื่องไอเนี่ยเครื่องสั่นน่ะ แต่ก็หมอไม่ได้บอกเนอะว่าเราต้องเปิดเท่าไหร่แล้วก็ยืนเท่าไหร่นั้นปุ้ยขอเดานะน่าจะยืนเป็นชั่วโมงแหละแล้วก็เปิดในระยะแรงเพราะว่าหมอบอกว่ามันคือการขยับมันคือเหมือนเครื่องเขย่าไขมันที่ให้มัน เคลื่อนที่อ่ะที่ให้มันแบบไม่อยู่เป็นที่อ่ะทุกคนนึกออกปะสมมติว่าเรามีไขมันสะสมตรงนี้เนาะแล้วเราทานไอ้นี้เข้าไปอ่ะมันก็จะไปร้อนตรงนี้ใช่ไหมมันเหมือนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไปเขย่าไขมันเราอะให้มันแบบ ไล่ออกไปทางเหงื่อบ้างเราก็เลยให้ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆใช่ไหมมันก็ออกไปทางเหงื่อทางอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยจะไปช่วย ในการแตกตัวของไขมันให้ไขมันอะมันแตกตัวแล้วเราไปเขย่ามันด้วยอะไปเขย่าเขย่าเขย่ามันอะมันก็จะแบบสลายไปอะเธอทุกคนมันสุดยอดมากเนี่ยมันคือเสาหลักของ อะไรนะโพลีนหรือไพลีนนะจดมาจำไม่ได้ว่าโพลีนหรือไพลีนเป็นคนสมองสั้น สมองเบลอเกิดจากอะไรรู้ไหมเกิดจากกินมาม่าเยอะโพลีนตัวนี้จะเป็นโพลีนคือในนี้นะคะจะเป็นโพลีน เป็นกรดอะมิโนโพลีนตัวเดียวเลยไม่มีตัวอื่นเลยนะคะ3 4 5 6 6พอนะคะ ตัวเดียวเลยซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาเอาไปวิจัยตั้งแต่ปี 19วิจัยตลอดเลยนะคะ19ก็แล้ว20ก็แล้วก็ยังตัวเดิมนะคะไม่มีตัวอื่นเลยล้วนๆโพลีนล้วนๆนะคะแล้ว21ปีนี้21ใช่ไหมคุณหมอก็ได้อย.มาแล้วไงคะทุกคนก็เลยมาบอกสรรพคุณของเราได้อย.มาแล้วเพราะว่ามันเลิศมากเป็นเสาหลักของโปรตีนเลยเป็นเสาหลักของโปรตีนเลยนะคะทุกคนทีเนี้ยเหมือนบ้านน่ะบ้านก็ต้องมีเสาหลักใช่ไหม ตัวเนี้ยเป็นตัวแบบ สุดยอดมากถ้าทานกับวิตามินซีนะถ้าทานกับวิตามินซีแล้วนะจะได้ เรื่องผิวใส่ไหนจะได้เรื่องผิวไปผลักผิวให้มันแบบถ้าทานคู่กันอะคือได้เรื่องผิวผิวออร่ามากผิวออร่าสุดๆแต่ถ้าทานคู่กับตัวนี้นะอ่ะหาก่อนถ้าทานคู่โอ้เยอะแยะอะไรก็ไม่รู้ถ้าทานคู่กับตัวนี้นะถ้าทานคู่กับตัวนี้นะเขาจะไปผลัดเซลล์ให้เราสังเกตไหมใครที่ทานตัวนี้ใครที่ทานตัวนี้นะแล้วจะมีขี้ไคลออกแบบออกดีมากออกดีกว่าปกติแล้วผิวใสเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาไปผลัดเซลล์ให้เราไงทุกคน ทีเนี้ยก็จะมีคนถามว่าเนี่ยมันจะมีสีแบบนี้ใช่ปะมันจะเป็นสีส้มๆน้ำตาลแบบนี้ใช่ไหมหมอบอกว่าไม่เห็นผลไม่มีผลอะไรเลยเพราะว่าสารอาหารยังครบถ้วน 100% นะคะสารอาหารยังครบอยู่สรรพคุณยังอยู่ดี 100% เพราะว่าเคยเปิดเคยแบบเนี่ยเปิดอย่างเงี้ยทิ้งไว้2ปี2ปีนะทุกคนทิ้งไว้2ปีโดยใช้อุณหภูมิห้องปกตินี่แหละนะคะแล้วเอาไปตรวจ คุณภาพตัวสรรพคุณเท่าเดิมจ้ะเท่าเดิมเลยไม่มีลดลงเลยก็มีคนถามว่าชงกับน้ำร้อนได้ไหมได้จ้าปุ้ยชงกับกาแฟเลยกาแฟด้วยแล้วก็ คอลลาเจนเอนไซม์ด้วยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะปุ้ยไม่ชอบชง3แก้ว <laughs> เมื่อยขี้เกียจเดินนะความขี้เกียจของปุ้ยแบบเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้น หยดไปในน้ำร้อนได้เลยสรรพคุณไม่ลดลงแน่นอนนะคะไม่ลดลงแน่นอนมี 100% ยังไงก็ 100% อย่างนั้นนะคะทุกคนจดมาเมื่อวานไปฟังนะไปฟังแล้วก็จดมาเนี่ยเป็นสมุดวาดเขียนของลูกได้2หน้าได้หน้ากว่าๆเนี่ยหน้าเกือบครึ่งเนี่ยสรรพคุณเยอะมากเนี่ยเห็นปะเห็นปะ1ขวด1หยดแบบโอ้โหเลอค่ามากเนี่ยทุกคนใครไม่กินนะถือว่าพลาดมากนะคะทุกคนใครไม่มีตัวเนี้ยถือว่าพลาดมากถามว่าคุ้มไหม 1,790 บาท ปุ้ยทานได้ประมาณเกือบ3 เดือนนะจ๊ะ ปุ้ยจะแบบเช้ากลางวันเย็นอย่างละหยด2หยดคือตอนนั้นไม่ได้ทราบว่ามันต้องทานกี่หยดนะคะคือเมื่อวานรู้ละรู้แบบ เข้าไปฟังอะคุณสุดยอดมากต้องทานวันละ 5-10 หยดนะคะแล้วจะโอเคมากแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่นายแพทย์ได้พูดไว้ว่าเรื่องเกาต์คนที่เป็นเกาต์ก็คือเกาต์นี่ คือเกิดจากการอักเสบใช่ไหมใครที่มีเกาต์ใครที่บ้านใครที่มีเกาต์ผู้ป่วยเป็นเกาต์นะ ไม่ใช่ผู้ป่วยสิเขาไม่ได้เป็นผู้ป่วยนี่ใครที่แบบมีอาการเป็นเกาต์นะคะบ้านใครที่มีอาการเป็นเกาต์แล้วมีน้ำหยดอยู่แล้วให้ทาน 5-10 หยด แล้วก็คอยดูนะอาการปวดเข่าจะหายไปภายในไม่กี่ชั่วโมงเพราะว่าตัวเนี้ยไปช่วยในการลดการอักเสบ ไปเติมเต็มไงไปเติมเต็มส่วนที่สึกหรอใครที่ปวดหัวเข่าหัวเข่าเนี่ยต้องมีนะใครที่ปวดหัวเข่าหัวเข่าต้องมีนะเพราะตัวนี้คือเสาหลักของคอลลาเจนเลยที่จะไปช่วยการทำงานเลย สุดยอดมาก คือเขาจะไปทำการแบบไหลเวียนอะไหลเวียนของเลือดให้มันดีขึ้นใช่ไหมร่างกายก็แข็งแรงขึ้นใช่ปะ พวกไมเกรนอะไรเงี้ยให้ทานเลยทุกคน แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆนะเคล็ดลับดีๆนะถ้าวันไหน ร่างกายของเราอะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเพลียเวียนหัวปวดหัวเหมือนจะเป็นไข้ไม่สบายวันนั้นคุณทานน้ำน้อย วันนั้นคุณทานน้ำน้อยนะคะไม่เกี่ยวกับอาการโควิดอะไรเลยวันนั้นคุณทานน้ำน้อยนะคะว่าแล้วก็รับประทานก่อนหิว นะคะทีนี้ไม่แนะนำให้ทานตอนท้องว่างให้ทานหลังอาหารเพื่อที่จะไปไล่ไขมันในร่างกายถ้าทานตอนท้องว่างจะทำให้คุณหิวตลอดเวลาเพราะเขาไปสลายไขมันเราไง ในเมื่อร่างกายเราไม่มีไขมันใช่ไหมหิว หิวทั้งวัน นะคะแต่บางคนทานก่อนนอนนะคะ บางคนทานก่อนนอนเพื่อทำให้ตัวเองหลับสบายมากขึ้นสบายท้องมากขึ้นไม่ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องตื่นมาระบบขับถ่ายดีมากอันนี้แล้วแต่ละ บุคคลนะธาตุหนักธาตุเบานะคะทุกคนถ้าธาตุเบานอนไม่หลับ ไม่แนะนำให้ทานก่อนนอนนะบางคนจะนอนไม่หลับเพราะว่าเขาจะไปทำการตื่นตัวเหมือน ที่เราไม่ใครที่นอนหลับยากเหมือนที่เราไม่ให้ทานโปรตีนตัวนี้ก่อนนอนไงเพราะว่าเขาจะไปกระตุ้นร่างกายให้อุ้ยจะหมดแล้วพี่ฝนเดี๋ยวหนูสั่งโปรเดือนหน้าดีกว่า เพราะว่าของหนูแบ่งให้น้องฝันไปทานบ้างนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยทุกคน นายแพทย์เขายกตัวอย่างนะนายแพทย์รู้จัก นายแพทย์มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะซึ่งเกษียณและเกษียณอายุแล้วก็เหงาเนาะก็ต้องคอยขับรถไปหาลูกทุกอาทิตย์ซึ่ง การที่จะขับรถไปหาลูกเนี่ยไกล 300-400 โลไปนะไปนะไม่ใช่กลับนะคือไปเนี่ย300-400 โลแล้วก็ด้วยความคิดถึงลูกเนี่ยขับรถไปหาลูกนะคะ เขาบอกว่าเพื่อนของนายแพทย์น่ะแวะ นอนพักอ่ะเพราะร่างกายมันเพลียขับรถนะร่างกายมันเพลียแวะนอนพักแบบ 3-4 ปั๊มนะคะหมอก็เลยบอกว่าอ่ะ ก่อนที่จะเดินทางนะทานกาแฟนะคะแล้วก็หยดนี้ลงไปในกาแฟ10 หยด เชื่อไหม เพื่อนเขาบอกว่าเขาพักแค่ปั๊มเดียวเขาขับรถไม่เพลียเลยไม่เหนื่อยด้วยเขาพักแค่ปั๊มเดียวอาจจะ พักแบบเติมน้ำมันหรือว่าสะบัดร่างกายเพราะว่านั่งขับรถนานๆมันก็เมื่อยเนอะก็สะบัดร่างกายผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขับถึงบ้านเลยถึงบ้านลูกเลยซึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งก็ทำการทดลองว่าไม่ได้กินตัวนี้นะคะก็สรุปว่าพัก 3-4 ปั๊มเหมือนเดิมเหนื่อยเพลียจากการขับรถนะคะก็เลยหันมาทานน้ำหยดเนี่ยช่วยในการเพิ่มพลังได้ดีมากๆใครที่ทำงานหนักขับรถนะคะต้องมีน้ำหยดนะคะทุกคน สุดยอดมากหูเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากอะ่ะขาดไม่ได้เลยนะคะขาดไม่ได้เลยทีนี้กินก่อน หลุด <laughs> ทีนี้หมอบอกว่า นายแพทย์บอกว่าอ้าวทำไมต้องทานตลอดล่ะทำไมแบบหยุดทานไม่ได้นะคะก็คือสำคัญเหมือนเราทานข้าวเช้าไง ทานข้าวเช้าทำไมเราต้องทานตลอดล่ะ เราทานข้าวเช้าปุ๊บใช่ไหมทำไมไม่ทานแล้วอิ่มเลยทำไมเราต้องมาทานข้าวกลางวันเราทำไมเราต้องมาทานข้าวเย็นเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ใช้แล้วหมดไปต้องคอยเติมเข้าใจปะทุกคนต้องคอยเติมเพราะมันเป็นอะไรที่แบบใช้แล้วหมดไปโอ๊ยสาระล้วนๆวันนี้มีสาระทุกคนดูแบบเลอค่ามากวันนี้มีสาระ เพราะว่ามันเป็นสารมันเป็นอาหารเสริมที่ใช้แล้วหมดไปถึงต้องคอยเติมตลอดเวลาเหมือนเรากินข้าวอ่ะเหมือนเรากินน้ำอ่ะ ทุกๆวันอ่ะทุกๆวันทำไมเราต้องกินข้าวเช้ากลางวันเย็นใช่ปะเพราะว่ามันเป็นอาหารที่ใช้แล้วหมดไปไงมันก็ทำให้เมื่อมันเผาผลาญหมดแล้วใช่ไหมไขมันเราเผาผลาญหมดไปตัวนี้คือตัวนี้ก็ไปทำงานไล่ไขมันให้เราไงเขาก็ใช้แล้วหมดไปเขาไม่ได้อยู่ในร่างกายไม่งั้นก็กินหยดเดียวใช่ไหมแล้วก็อยู่ในร่างกายยันตายโอ้โหทุกคนอันนั้นไม่ใช่ยาวิเศษนะคะเพราะฉะนั้น ต้องทำความเข้าใจว่าทำไมกินแล้วต้องกินตลอด ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงดีมาก ดีมากสุดยอด สุดยอดทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าเนี่ย นี่ แล้วทีนี้ อ๋อไม่แนะนำให้เด็กทานนะคะไม่แนะนำให้เด็กทานนะแล้วก็โรคไหนที่ทานไม่ได้ก็คือโรคไตวายเรื้อรังนอกนั้นทานได้หมดนะคะโรคกระเพาะทานได้หมด เนี่ยทุกคนปุ้ยไปฟังมานะคะมีคนถามนายแพทย์ว่า โรคไหนทานได้ทานไม่ได้บ้างนายแพทย์บอกว่าทานได้หมดยกเว้นโรคไตวายเรื้อรังทานไม่ได้นะคะอันนี้ก็ไม่เข้าใจทานไตวายเรื้อรังน่าจะจำกัดเรื่องน้ำเนาะน้ำใช่ไหมแต่ว่าเพราะว่าถ้าเราทานตัวนี้ไปแล้วมันจะร้อนมันจะเผาผลาญเราอะเนี่ยปุ้ยเริ่มร้อนแล้วเมื่อกี้หยดไป6หยดเริ่มร้อนตรงนี้แล้วเริ่มร้อนแล้วมันเหมือนเตาเผาในร่างกายจริงๆเลยทุกคนสุดยอดมาก 8:30แล้วไปทำงานแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปตากผ้าให้ย่าก่อนปั่นผ้าให้ย่าไว้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะกาแฟเอ่ยโปรตีนเอ่ยใครอยากได้ตัวไหนจัดมานะคะเดี๋ยวปุ้ยจัดให้เดี๋ยวปุ้ยไปส่งให้นะจ๊ะเราแวะใกล้เคียงนะข้ามจังหวัดไม่ได้ส่งนะเพราะว่าสุพรรณเป็นพื้นที่สีแดงไม่ไปเราไม่อยากไปเอาโควิดไปติดใครเพราะเราไม่ได้เป็นโควิดไปแล้วบ๊ายบาย